แต่ก่อนนี่เนาะค่ะ แปลงพื้นที่หม้องนี้เนาะมันก็สิเป็นแค่พื้นที่ว่างเปล่านี่หญ้าขึ้นเต็มเลยเนาะ
อืมอืมอืม
ปันย้อนหลังขึ้นไป5 ปี ก็เลยคุยกับผู้ใหญ่บ้านว่าพื้นที่เฮามันคือยังน่าสิสร้างประโยชน์ให้แก่ ชุมชนเฮาได้อยู่เนาะ
ครับ
ก็เลยว่าเฮาเฮ็ดจังไดเฮาจังสิไปสู่การที่ว่าให้พี่น้องมาปลูกของสร้างรายได้ให้กับเจ้าของเนาะ
อืม อืมอืม
ก็เลยมีติดต่อกับภาคี เพื่อจะหาแหล่งงบประมาณเนาะ
ครับ
ติดต่อกองทุนฟื้นฟู เป็นหน่วยงานแรกนะคะเพิ่นก็ให้เงินสนับสนุนมา30,000
อืม
บาท
ครับ
ให้มาเฮ็ดโครงการปุ๋ย แต่ที่นี่เฮาก็เลยบอกกับหัวหน้าว่า ปุ๋ยนี่มันยังเป็นเรื่องราวที่เฮาเฮ็ดได้อยู่ เพราะสิ่งที่เฮาอยากได้ก็คือหอถัง
อืมอืมอืม
น้ำ เพื่อเฮามองเห็นแล้วว่าปัญหาที่การปลูกผักนี่มันจะต้องมีน้ำที่สะดวก
ครับครับ
อยากจะเป็นแรงจูงใจของพี่น้องเพื่อจะมาปลูกเนาะ
อืมอืม
ที่นี่ก็เลยมาพากันมาเฮ็ดหอถังขึ้นมาโดยที่บ่มีค่าแรงเลย
10 โลว่าซั่น มาสั่ง
จากหันมาฮอดปีนี้น่ะไปเข้าปีที่3เนาะค่ะ ก็จะสิเห็นว่า พี่น้องไม่เข้ามาก็บ่สิบ่กล้าปานใดบ่กล้าในการเข้ามาเนาะบ่กล้าที่จะมาเฮ็ดนะ ที่นี่ ต่อมาก็มีสมาชิกเพิ่มขึ้นหลายหลายขึ้นตัวนี้จาก20คน กลายเป็นเกือบ30คนแล้วณมื้อนี้นะคะปีที่3เฮ็ดเนาะ
อืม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  อืม
ก็จะเห็นว่า ประโยชน์ที่ได้รับก็คือได้ปลูกผัก กินเองเนาะคะแล้วก็สามารถเหลือจาก กินเนี่ยก็ไปขาย
อืมอืม
ได้
กิจกรรมร่วมกันมันก็มีความสุขครับเนาะ
มีความสุขสบายใจ
เห็นที่ สำบายใจถือว่าเป็นที่ผ่อนคลายเนาะเป็น
เออแม่น
อืมอืม
บรรยากาศดีๆครับ
ดีใจที่ได้ปลูกผักร่วมกัน
ครับ
แล้วก็ ส่วนสักส่วนกันมาปลูก บัดนี้มีอักไผอักมันได้อยากงามก็เมื่อยย่ำหัวก็ได้หัวย่ำมวนก็มวน
ครับอืมอืม
ก็ดีใจทั้งได้กินเดี๋ยวกินก็ได้ขาย
เฮ็ดแต่ฝุ่นเนาะแปด
หลายสะดอกว่าซั่น
เพิ่นกำลังมันซุ่มนั่นเพิ่นมาใหม่ไหมลูก
ว่าอัน ความมักเนาะ ปลูกเองกินเองมันรู้สึกมั่นใจนะ
อืม อืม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 
ไปกินผักตลาดจักเขาเจ้าเฮ็ดให้เฮาจั่งใดเฮาก็บ่มั่นใจในการที่สิกิน กินก็กินแบบคึดๆบ่สำบายใจ
อืม เวลามากินผักเจ้าของปลูกเองแล้วมัน
แม่นเฮารู้ว่าเฮาปลูกจั่งใดเฮาดูแลจั่งใด แล้วก็เฮาบ่ใส่สารเคมี
อืม
มันก็มั่นใจแล้วก็ ถ้าเฮาขายให้คนอื่นก็รู้สึกว่าเขาเจ้าได้สิ่งที่ดีๆไปนะคะ
อืม
เราต้องการให้ทุกคนมีสุขภาพที่ดีนะผู้ใด
โอเค
อยากกินผักจากแหล่งกำเนิดที่เฮามั่นใจได้ว่ามันปลอดภัยกะ มาเชิญมาชมมาชิมได้ค่ะ
อืมอืมอืม
ปลอดภัยแน่ๆค่ะ
ที่ตัวนี้ตั้ง
หนองบัวน้อยตำบลหนองตอกแป้นค่ะ กะทางน้องเฮานี่แหละเป็นที่สาธารณะค่ะ